ไฟ อุ่นๆ อุ่นๆ
น้ำโพสีที่เจ้ารีวิว แล้วโพสีที่ไหน
โอ้ สีพี่จ่าตัวรีวิว จ่าปทุมราช
นี่อัดได้ โอ้ย โอ้ย เข้ามาเลยเร็ว
เดี๋ยวหามุม บ่ชนตัวพอ ผูกให้ผมหน่อย
ผูกใส่
ผูกเข้ามันนี่นะ สิเกี่ยวดาก เสียเข้าสิเกี่ยวดาก
เข้ามันสิโดนเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยวพอ มันจะสีแดงสดๆ เอาไปเด้อ เอาไปเด้อ ขอเจียกัน
มาเลย 3 เดือน 8 มื้อ
ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลย ปล่อยมันนะ
แตกแม่นอนบ่ได้ บางทีลูกนั่นเอาตีนมาจก จกบ่ให้นอน อ้าว มันแนวใดเนี่ย แม่นอนบ่ได้ ตีนมาจก จก จกกับแม่นอน
เนี่ย เนี่ย อีหล่า เดี๋ยวสิซอย เดี๋ยว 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 ย่ออีหล่า ย่อ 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เสื้อแดงกับผูกน้ำแดง
เดี๋ยว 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 ไปทางพุ้น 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 พ่อดึงเบิ่ง พ่อดึงเบิ่ง มาพี้ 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 ดึงเข้าไปอีก เออ ดึงไว้ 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 โอ้ย
เอา ดีแล้ว
เดี๋ยว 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 เอาไหมพ่อ เอาไหม เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม มันเกี่ยวบ่ได้การเว้ย ไป ไป ยับไปอีก ไป ยับไปอีก ยับไปอีก ยับไป ขางอ ขาพับ ขาดัน มันก็น่า เพิ่นเอาขาหลังบ่ออก ออกผิดท่า ว่ามันขาหลังอยู่สิ
ทั้งพับทั้งขาหลังบ่ ครบวงจร
ผมว่ามันขาหลังแล้วนี่ ทำคลอดครับ อยู่บ้านสว่าง ประมาณ 5 ทุ่ม เจ็บท้อง 3 ชั่วโมงยังบ่ออกอยู่ เอาขาหลังออก บ่ถืกท่า เดี๋ยว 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 ใจเย็นอีหล่า เบ่งยังไงก็บ่ออกดอก บ่ถืกท่าถืกทาง เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น หาง เอาดากออกดิ ตัวผู้ ตัวผู้ มาครับพี่น้องครับ ชึบ
เอาขาเดียว เอาขาอยู่
ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลย ปล่อยเลย มาเช็ดเอา ตัวผู้ครับพี่น้องครับ แดงจึ่งขึ่ง เอาขาหลังออก เช็ดเลยพ่อ ดูดดังมันนี่แหละ สลีด
ตัวแม่
ผู้ก็ใหญ่ไวคือกัน ดีคือกัน <laughs> ว่าแต่มันรอดนะ ให้ตัวบ่เฝ้าโดนกว่านี้ มันออกบ่ได้เนาะ ขาหลังออก
จัก 3 ชั่วโมงมันก็น่าวะ ผิดปกติแล้ว ว่าเบ่งอยู่แอดๆ อยู่
อ้าว แม่เพิ่นมาเลียก็ได้
เรียบ
เนี่ย รอดแล้วละ รอดแล้วละ เอามาเลียเอา อีหล่ามาเลียเอา จักลูกอยู่บ่พุ่น ลูกชายอย่างหล่อ เอาขาหลังออกครับพี่น้อง บ้านสว่างเด้อ ทำคลอด 5 ทุ่ม รอบดึก ซ้อมมา 3 ชั่วโมงแล้ว บ่ออก ไปเลี้ยวลูก เลี้ยวลูก จักลูกอยู่ดอก แม่เก่าอยู่ <laughs> เออ มันยันเนาะ ขาขวดท้องแม่ ขาหลังขวด ไปเลี้ยวลูก อีหล่าเลี้ยวลูก น่ะ จักหน้าที่อยู่ตัวละ แม่เก่าบ่ยาก เอาละ ปิดเลย
เดี๋ยวหวงแม่อยู่เนาะพ่อเนาะ
เบิ่งท่าทางมันก่อน อย่าฟ้าวเข้าใกล้ บางตัวอาจสิหวงลูกออกมานะ สีแดงสดๆ ครับ
ย่านเสือไว้มานี่
พู้นนะ สีแดงสดๆ ครับ ได้ลูกชายครับพี่น้องครับ คุณพ่อสังเกตว่าบ่ออก 3 ชั่วโมง ผิดสังเกตก็โทรเอิ้นบ่าวตึ๋งครับนี่ครับ บ้านสว่างครับ ประมาณ 5 ทุ่มครับ เอาดากออกครับ ขาหลังออกครับนี่ครับ พ่อมีงัวสองตัวนี่บ่พ่อ
เนี่ย
สามกับตัวนี้เนาะ พอดีเลี้ยงซ้ำนี่
บ่มี
<laughs>